ความจริงของโลกมนุษย์ทุกวันนี้ วิทยาการความก้าวหน้ารวมไปถึงความเข้าใจหลักการทฤษฎีต่างๆเราคงจะปฏิเสธไม่ได้เลยว่า หากไร้ซึ่งผู้คนอัจฉริยะ ที่เป็นผู้ริเริ่ม สงสัย ใคร่รู้ ทดลองและพิสูจน์ คิดค้นและออกแบบ จนกระทั่งได้สิ่งที่คนทั่วโลกยอมรับนับถือกัน บุคคลเหล่านั้นสมควรจะได้รับการพูดถึง และการยกย่องให้เป็นบุคคลที่อัจฉริยะอย่างแท้จริง ให้เป็นบุคคลที่สุดยอดจริงๆในทุกๆด้านครับ
กิจกรรมเข้าค่ายวิทยาศาสตร์น้อยกลับมาเจอกันอีกครั้งแล้วนะคะ น้องเฟิร์สและเพื่อนๆจะมาบอกเรื่องราวที่น่าสนใจน่าเรียนรู้ของนักวิทยาศาสตร์ค่ะ เพื่อนๆรู้ไหมคะว่านักวิทยาศาสตร์ในโลกนี้มีมากมายเลยทีเดียวค่ะ แต่มีไม่กี่คนที่จะประสบความสำเร็จและมีชื่อเสียงไปทั่วโลก ซึ่งหลายๆคนก็อาจจะต้องเสียสละผ่านความยากลำบากมาก่อน โดยที่เราก็ไม่คาดคิดเลยค่ะ วันนี้พวกหนูได้รวบรวมเรื่องราวของนักวิทยาศาสตร์ที่ประสบความสำเร็จถึง 10 ท่านมาฝากให้ชมกันค่ะ พร้อมแล้วเชิญรับชมได้เลยค่ะ คนแรกคือ เซอร์ไอแซค นิวตัน เขาเป็นอัจฉริยะที่เก่งรอบด้านในฐานะนักฟิสิกส์ นักคณิตศาสตร์ นักดาราศาสตร์ นักปรัชญา นักเล่นแร่แปรธาตุ และนักเทววิทยา โดยผลงานที่โดดเด่นที่สุดก็คือ กฎการเคลื่อนที่ของนิวตัน และแรงโน้มถ่วงสากลที่ได้คิดค้นขึ้นมา จากการสังเกตผลแอปเปิลที่ตกมาจากต้นนั่นเอง คนที่สองค่ะ หลุยส์ ปาสเตอร์ เขาเป็นนักเคมี และนักจุลวิทยา ชาวฝรั่งเศส เขาเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่ช่วยชีวิตผู้คนมากที่สุดคนหนึ่งเลยทีเดียวค่ะ เพราะเป็นผู้คิดค้นวิธีการรักษาโรคต่างๆ มากมายเลย อย่างเช่น โรคพิษสุนัขบ้า วัณโรค โรคคอตีบ คิดค้นวิธีพาสเจอร์ไรซ์เพื่อฆ่าเชื้อโรคและถนอมอาหาร ให้เก็บไว้ได้นานขึ้นอีกด้วยค่ะ คนที่สามค่ะ กาลิเลโอ กาลิเลอี นักวิทยาศาสตร์ ผู้ซึ่งเป็นเจ้าของฉายา บิดาแห่งวิทยาศาสตร์ยุคใหม่ โดยสร้างความเปลี่ยนแปลงให้กับแนวคิดของนักวิทยาศาสตร์รุ่นก่อนอย่างสิ้นเชิง เขาได้ประดิษฐ์กล้องโทรทรรศน์ขึ้นมาด้วยตนเอง เพื่อศึกษาเพิ่มเติม และพิสูจน์ว่าทฤษฎีของเขาเป็นความจริง คนที่สี่ครับ มารีกูรี เป็นสตรีที่ได้รับรางวัลโนเบลถึง2ครั้ง เป็นนักเคมีผู้ค้นพบธาตุโพโลเนียมและธาตุเรเดียม ทำการศึกษาค้นคว้าเกี่ยวกับธาตุเรเดียมจนสามารถนำรังสีเรเดียมมาใช้ในการรักษาโรคมะเร็งระยะแรกได้ครับ
ของคนนั้นก็คืออัลเบิร์ต ไอน์สไตน์นักวิทยาศาสตร์ชาวเยอรมันเชื้อสายยิว ผลงานที่โดดเด่นของเขาคือ ทฤษฎีสัมพัทธภาพพิเศษ อธิบายว่าเราทุกคนจะมองเห็นอัตราความเร็วแสงได้ระยะเท่ากัน และทฤษฎีสัมพัทธภาพทั่วไป ซึ่งเป็นทฤษฎีที่ใช้อธิบายกฎแรงโน้มถ่วงในเชิงเรขาคณิต ผลงานที่โดดเด่นของเขาแบบนี้ ก็เลยทำให้นักวิชาการหลายๆคนจับตามองจนได้รับรางวัลโนเบลในที่สุดนั่นเองค่ะ คนที่ 6 ค่ะ ชาลูเบิร์ต ดาร์วิน เขาได้เขียนหนังสือเกี่ยวกับวิวัฒนาการของสัตว์ต่างๆขึ้นมา ซึ่งเขาอ้างว่าสัตว์ทั้งหลายจะปรับสภาพร่างกายเพื่อให้เข้ากับการใช้ชีวิตและสภาพแวดล้อม ทำให้มีลักษณะเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ จนกลายเป็นวิวัฒนาการค่ะ
คนที่ 7 ค่ะ โทมัส แอลวา เอดิสัน เป็นเจ้าของสิทธิบัตรสิ่งประดิษฐ์มากมายที่เราใช้ในชีวิตประจำวันกว่า 1,000 ชิ้นค่ะ โดยเฉพาะการคิดค้นหลอดไฟที่เป็นผลงานชิ้นเอกนั้น แม้ว่าเขาจะมีปัญหาเรื่องการเรียนรู้ทำให้อ่านหนังสือไม่ออกจนกระทั่ง 12 ปี และบกพร่องเรื่องการฟังหลังจากประสบอุบัติเหตุบนรถไฟก็ตามค่ะ
คนที่ 8 ค่ะ นิโคลา เทสลา เขาเป็นนักประดิษฐ์ขดลวดเทสลา ซึ่งเป็นหม้อแปลงที่สามารถสร้างแรงดันไฟฟ้าสูง แถมยังเป็นผู้ค้นพบการเปลี่ยนสนามแม่เหล็กให้เป็นสนามไฟฟ้า จึงเป็นที่มาของสนามเทสลา อีกครั้งยังเป็นผู้ค้นพบวิธีการสื่อสารแบบไร้สายอีกด้วยนะคะ
มาถึงคนที่ 9 กันแล้วนะคะ คนนี้คือกูเยโม มาโกนีเป็นวิศวกรไฟฟ้าชาวอิตาลี ได้รับรางวัลโนเบลสาขาฟิสิกส์ เป็นที่รู้จักและมีชื่อเสียงจากพัฒนาระบบโทรเลขไร้สายที่สามารถใช้งานได้จริง เรียกว่าวิทยุนั่นเองค่ะ
เราเดินทางมาถึงคนที่10กันแล้วนะคะ เขาคนนั้นก็คืออริสโตเติลเป็นผู้เชี่ยวชาญรอบด้านเลย ในหลายสาขา อย่างเช่นดาราศาสตร์ ฟิสิกส์ วรรณกรรม และชีววิทยา ไหวพริบของอริสโตเติลนั้นทำให้เขาได้ชื่อว่า เป็นศิษย์เอกอัจฉริยะอย่างเพลโต ตั้งแต่วัย 18 ปี ซึ่งเขาเป็นผู้จำแนกประเภทของสัตว์ตามลักษณะออกเป็นสองประเภท คือพวกที่มีกระดูกสันหลัง และพวกที่ไม่มีกระดูกสันหลัง จึงทำให้ผู้คนนับถือความสามารถจนได้เป็นพระอาจารย์และพระสหายสนิทของพระเจ้าอเล็กซานเดอร์มหาราช ว้าวมากๆเลยนะครับสำหรับการเข้าค่ายวิทยาศาสตร์ปีนี้ อัจฉริยะสุดยิ่งใหญ่ที่เปลี่ยนแปลงโลกไปตลอดกาลเลยครับ นักวิทยาศาสตร์เป็นคนที่ทำงานเป็นกระบวนการอย่างมีระบบ มีนิสัยช่างสังเกต ช่างสงสัย มีความอยากรู้อยากเห็น มีความเป็นเหตุเป็นผล มีความคิดริเริ่ม มีความพยายามและความอดทนนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนมีลักษณะดังกล่าวมาข้างต้น ให้เรามาเป็นนักวิทยาศาสตร์กันนะครับ ไปกันเลยครับ